ใส่หน่อยกันนะเว้นยังดี
สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้มาล้าง จะเอาพระพุทธรูปขึ้นจ้ามื้อนี้มื้อนี้มาล้าง เอาน้ำสะอาดสะอาด น้ำเปล่าจ้านี่ มาล้างพระพุทธเจ้าโอ้มา ขอโทษค่ะว่าผิดมาล้างพระพุทธรูปค่ะ นี่นะคะ เพิ่นเอิ้นเอาพระขึ้นค่ะเมื่อเนี้ยเมื่อวันที่สิบสองนะเพิ่นเอาพระลง เอาพระลงมามาส่งน้ำ เมื่อนี้เป็นเมื่อเอาพระขึ้นจ้า ก่อนที่เอาพระขึ้นเฮาก็มาส่งน้ำเพิ่น โอ้ยพระมหาจักรพรรดิ งามแท้น้อ โอ้ยแน่ ฉันคือว่าได้เอาปัจจัยมาบัดเหนียว นี่กะหลวงพ่อคอหลวงพ่ออินแปงเฮาค่ะ เฮาล่างส่วนอันใดหลวงพ่ออินแปงได้บ่ได้ล่างติไง ล่างส่วนขาส่วนเฮาเอานะอันน้ำหอมพรมนี่ติจ้า อืมจ้า สูงเนาะล่างบ่ได้แล้ว หลวงพ่ออินแปลง หลวงพ่อขอกับแมนค่ะ ประวัติที่มาของหลวงพ่อขอคือ สมัยตะกอน ตั้งแต่ พ่อจันนั้น เพิ่นพาสั่งเนาะค่ะพาแม่ออกแม่ตนสั่ง พาพ่อออกแม่ออกมีแต่ขอเบิดค่ะ อิฐปูนทรายอิฐแตกอิฐหัก อิฐหัก เพิ่นก็ขอค่ะ เพิ่นเพิ่นเอาให้ ไปขอเพิ่นมาเฮ็ดเมิดจนว่าแล้วจนว่าแล้วองค์พระจ้ะ แล้วองค์พระแล้วก็มาเฮ็ดแล้วก็เลยตั้งชื่อว่าหลวงพ่อขอ หลวงพ่อขอแล้วก็ ที่นี่ก็มาตั้งชื่ออีกว่าเป็นหลวงพ่ออินแปลงค่ะ มาขอพรกับกับศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ขอพรกับศักดิ์สิทธิ์คือกันก็เลยเป็นที่มาของหลวงพ่อขอเลยบัดนี้ ยายไปขออิฐติแต่ก่อนน่ะยายไปขออิฐขอนั่นเพิ่นติ อืม
เอาอันผมไม่เลี้ยงเพิ่นเพิ่นได้ถึงลูกเล่าข้างถนนเนี่ยเอารถ
เนี่ยเนี่ยจ้ะแม่นางจ้ะ คุณแม่คุณแม่นางนี่ล่ะเป็นผู้เป็นผู้ก่อสร้างหลวงพ่อคอน้ำอีกอะค่ะ แม่พันนี้กะ กะเป็นรุ่นน้อยๆเป็นรุ่นหลังมาอีก นี่ค่ะนี่ค่ะแม่นาง
ขออัน
แม่ท้องเพชรเพชรจำนง
มามาเนี่ยมาห้องคืนเนี่ยมาห้องให้เพิ่นนั่ง
นี่แหละค่ะที่มาหลวงพ่อคอ
วันนี้ต่อมาไม่เบียบก็จังค่อย
อืม
ให้พ่อไอ้ทิ้นพาไปเอาก้อนใหญ่นู่นเนี่ยมันติด
อื ม
หมองเพิ่นนั่งเนี่ย
นี่แหละค่ะเป็นที่มาของหลวงพ่อคอค่ะพี่น้องค่ะ
วันนี้ผู้ใดก็อยากว่า ผู้ใดมาพระองค์ใดมาก็อยากยกขึ้นยกไม่ได้ก็ออกยกแล้วก็บิออกหมดละเออ
อ่า ก็เลยเป็นหลวงพ่ออินแปลงค่ะ ประวัติที่มาของหลวงพ่อคอเนาะค่ะ ญาติโยมโยมแม่กะค่ะทยอยออกมาค่ะสิมาเอา ล่างสิมาล่างพระพุทธรูปแล้วก็เอาพระขึ้น ตอนทำพิธีล้างพระค่ะสิทายให้เบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะ จ้า หลวงพ่อ กับหลวงพี่ กำลังล้างค่ะล้างพระพุทธรูปทำพิธีล้างพระพุทธรูปจ้า หลวงพี่กับหลวงพ่อล้างแล้วกับแม่ออกโยมกับญาติโยมก็จะได้เข้าไปล้าง นี่หลวงพี่จ้า นั่นหลวงพ่อ นี่หลวงพี่ผู้บวชใหม่เมื่อนั่นละเมื่อวันที่สิบสองละจ้ะ พระมหาโมเพิ่นมาหลายๆเพิ่นก็กลับวัดเพิ่นแล้วค่ะ เพิ่นอยู่คน เพิ่นเป็นคนบ้านเฮานี่ล่ะแต่ว่าเพิ่นหักไป เป็นมหาอยู่ อำเภอภักดีชุมพลจ้า จ้าอันนี้แม่ออกญาติโยม โยมแม่กะ กำลังล้าง
เล่นนะบ่เป็นหยังดอก
จ้า
ไปนำกัน อ้าวพ่อเอ้ยมื้อนี้สิล้างได้เนี่ย
จ้า จ้านี่แหละกะพิธีเอาพระขึ้นจ้าพิธีล้างพระ ล้างพระพุทธรูปนี่แหละจ้า
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ล้างแล้วก็เอาขึ้น
พ่อเอ้ย
นี่ค่ะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ล้างให้สะอาดสะอาดหลวงพ่อเอ้ย อืม อานุโบติ
เอาล่างน้ำกรดเด้อ วัดขึ้นว้า วัดที่เนี่ย
อืม
บ้านซองให้ป้าฝนดี อันนี้น้อย อย่าล้มอย่าแรง ให้ตกพอดีพองาม
ขอพรพร้อมเด้ค่ะล่างก็ได้
ได้
ล่างพร้อมขอพรพร้อม
มาล่างมาช่วยเดี๋ยว
เฮาขึ้นไปไหว้พร้อมแม่นบ่บัดเนี่ย อืมค่ะ
น้ำน้ำหอมแล้วก็ล้างน้ำหอม
น้ำ น้ำฉันอยู่ในขันใหญ่นั่นล่ะน้ำฉันนะ ถ่ายคลิปจากน้อยก่อน ค่อยสิไปล่างค่ะ
มีลมได้หลวงพ่อ ลูกหลานได้วันเขาวันน้ำตามฤดูกาล
ค่ะพี่น้อง
เออ มีใครในบู้ขัน ไม่ได้ขันตัวนี้
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเสร็จพระพุทธรูปให้แห้งแล้วก็จะได้เอาเพิ่นไว้ จะได้อันนี้มนต์เพิ่นไว้ อ่อนซ้อนเนาะสงกรานต์ก็ผ่านไปปีหน้าพุ่นละสงกรานต์นอกจากจะเป็นเทศกาลอันอื่น ที่ว่าบุญเดือนหกก็สิว่าเข้าพรรษาก็สิว่าออกพรรษา ก็สิว่าปีใหม่ไปตามเทศกาล ตามฤดูกาลค่ะ สิอัญเชิญเพิ่นไว้หม่องใดนิมนต์เพิ่นไว้หม่องใด อันนี้หลวงตาค่ะ หลวงตาท่านมรณภาพโอ้ยแล้วเบิ่งหลวงตายิ้มดูพุ่นนะ ท่านมรณภาพค่ะ เป็นเจ้าอาวาสวัดแสงอุทัยบ้านแม่พันนี้นี่แหละค่ะ
ว่าเฮ็ดจังไดสิตั้งถือบุ้งหม่องใด
ค่ะ ลูกหลานก็กลับ ทำงาน เข้าที่เข้าทางหมดแล้วลูกหลานก็ได้กลับหมดแล้วค่ะ เงียบมิดอิ่มซิม บุญสงกรานต์ละแล้วก็ได้ ตอนสงกรานต์ก็คึกคักคึกคืน บัดสงกรานต์แล้วว่าสันมิด มิดอิ่มซิมมิดอ้อยซ้อย ตาอ่อนสวน จ้ะ แม่พรรณีก็ขอขอบคุณพี่น้องเด้อค่ะ ที่ติดตามชม ค่ะกิจกรรมสรงน้ำพระล่างพระพุทธรูป ขอบคุณหลายๆให้ได้บุญได้กุศลนำกันเด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า